สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะร้าน Punnita อยู่กับคุณเกลนะคะวันนี้คุณเกลจะมาช้อปปิ้งไปเตรียมคลอดกับร้านเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็นี่ค่ะมี list ของมาเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมาขอคำแนะนำจากพี่ด้วย
ได้เลย
ยังไงเราเข้าไปช้อปปิ้งกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยค่ะไปเลย
พอเกลเดินเข้ามานะคะบอกเลยว่าตกใจมากคือของเยอะมากไม่คิดว่าของเด็กจะเยอะขนาดนี้รบกวนพี่ยุ้ยแนะนำเกลดีกว่าค่ะว่าเออเราจะต้องเริ่มจากตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ ได้เลยค่ะ ก็ที่ร้านนะคะมาถ้าคุณแม่นะคะที่กที่ตั้งครรภ์นะคะใกล้คลอดเราก็จะมีครบทุกอย่างเลยเดี๋ยวยุ้ยจะเริ่มแนะนำเป็นหมวดหมวดไปว่าอะไรจำเป็นบ้าง
ค่ะ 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 ดีค่ะ ดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปที่หมวดคาร์ซีทกันค่ะ มาที่นี่นะคะคุณเกลยุ้ยมี
ค่ะ
checklist ให้ด้วยนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ค่ะ
โอ้ดีเลยค่ะขอบคุณค่ะ โอ้มีหลายหมวดเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วเราจะได้รู้ว่าอะไรยังขาดอยู่อย่างเงี้ยนะคะเราก็เดินเช็คได้เลยค่ะแล้วก็อะไรที่เราอยากได้ก็เตรียมช็อปได้เลยค่ะสะดวก
ค่ะ ค่ะ อ่านี่ค่ะง่ายมาก
ใช่
มีเป็นหมวดปุ๊บแล้วก็ติ๊กได้เลยว่าอันนี้เราแบบซื้อแล้วนะเราแบบช้อปปิ้งแล้วนะอย่างนี้อ่าเริ่มจากอันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นในโซนของคาร์ซีทนะคะคุณเกลก็ต้องเตรียมเลยเพราะว่าวันแรกที่น้องคลอดแล้วออกจากโรงพยาบาลนะคะควรนั่งตั้งแต่วันแรกเลย
ค่ะ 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 ใช่คุณหมอบอกว่าจำเป็นมากๆคือฝึกให้เขาแบบนั่งเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คุณแม่นะคะส่วนมากอ่ะก็จะซื้อกันเป็นคาร์ซีทหมุนได้
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นตัวนี้นะคะเป็นของ Reman จากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
นะคะ Made in Japan ทั้ง body คุณแม่สามารถหมุนได้ง่ายๆเลย
อ่า
อ่า หมุนไปด้านหลังนะคะ
ค่ะ
หรือว่าพอโตแล้วก็หมุนมาด้านหน้าได้เลยลื่นๆ
อืม
ตัวนี้ผ่านมาตรฐาน ไอ ไซต์ อาร์ หนึ่งสองเก้า ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลตัวใหม่ล่าสุดนะคะมีการ
ค่ะ
test ชนด้านข้างด้านหน้าด้านหลังเด็กปลอดภัยแน่นอน
อือหืออือหือ ค่ะ
นะคะกับอีกแบบหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่นิยมนะคะจะเป็นแบบว่าใช้งานได้ตั้งแต่แรกเกิดจนโต
อ่า
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปของที่ร้านเหมือนกันลูน่านะคะเป็นแบรนด์จากเนเธอร์แลนด์
ค่ะ ค่ะ
จุดเด่นเลยมีที่พักขาแบบนี้
อ่ะลุกไม่เมื่อยเราเองเรายังชอบเลยนะ
อ่า
เวลามีถูก
First Class ค่ะ <laughs> ตัวนี้คาร์ซีท First Class
<laughs> ค่ะ
ขายดีมากๆนะคะแล้วก็ใช้ได้จนโตเพราะว่าศีรษะค่ะปรับสูงไปได้เรื่อยๆตามสรีระน้อง
ค่ะ อ่า
ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมเช่นเดียวกันเพราะว่าใช้ได้นานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีสองลักษณะสองสไตล์ที่คุณพ่อคุณแม่นิยมค่ะก็ทีนี้เราก็เลือกตามที่เราชอบได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วอย่างคาซีแล้วเราต้องมีอะไรอีกไหม
มีค่ะ
จำเป็น
มีค่ะคาร์ซีทแล้วต่อไปนะคะเดี๋ยวใกล้ๆนี้ก็เป็นเป้อุ้มเด็กเหมือนกันนะคะ
อ่าไปอุ้มเด็ก โอ้อันนี้ก็สำคัญนะแต่เราคงไม่ทำเองเนาะเพราะมันหนักหลายให้คุณพ่อทำแล้วกัน
ใช่ใช่ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวเป้อุ้มเด็กค่ะบางท่านบอกว่าเอ้ยยังไม่ใช้มั้งเพราะไม่ได้ออกไปนอกบ้านแต่ว่าช่วงสามเดือนแรกเนี่ยน้องติดมือมาก
อือหือ อือหือ อ
คลอดออกืมาพอทานนมเสร็จไม่ใช่ว่าจะวางกับเบาะแล้วนอนหลับให้เราเลยอ่าต้องเดินไปเดินมากล่อมอีกสักสิบห้านาที
ม ค่ะ อ่า
ซึ่งคุณแม่จะเมื่อยมือ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีเป้อุ้มเด็กเป็นตัวช่วยเลี้ยงในบ้านเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของเป้อุ้ม Punnita นะคะ
ค่ะ
เป็น hip seat ได้แล้วก็ไม่ได้ทำจากโฟม จะได้ไม่กดแผลผ่าคลอดคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วก็เป็นผ้าแบบนิ่ม
ค่ะ
ลองจับดูได้เลยค่ะ
ได้เลย
อ่า
อันนี้ต้องให้คุณพ่อมาช่วยแล้วแหละ <laughs> แบบนี้กินไม่น่าจะไหว
<laughs> ได้ค่ะ ก็ให้คุณพ่อช่วยอุ้มนะคะบรรเทาแรงคุณแม่
ค่ะ อุ้ยมีหลายสีเลยเห็นว่ามีประมาณสามสีสี่สี
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกหลากหลายแบรนด์เลยค่ะ
ค่ะ
อ่านี่ก็จะเป็นหมวดเป้อุ้มเด็กนะคะ
อือหือ
เดี๋ยวเราไปดูถัดไปถ้าสมมติว่าต้องพาน้องไปโรงพยาบาลก็จะเป็นรถเข็น
ค่ะ รถเข็น
จ้ะเราไปดูรถเข็นเด็กนะคะ
ได้
โอ้ถัดมานะคะเป็นรถเข็นเด็กค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีหลากหลายแบบเลย อย่างแบ่งเป็นสามสไตล์หลักๆก่อนเนาะอันแรกที่คุณเกลจับมันจะเป็นทั้งคาร์ซีทและรถเข็นในตัว
ค่ะ คือจากนี้เนาะ อ่า
ตอนนี้เราเป็นรถเข็นเด็กทีนี้เราพอเราแปลงร่างค่ะ
อ่าฮะ เราก็สามารถถือได้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเราก็กดล้อจ้ะ มันก็กลายเป็นคาร์ซีทแล้ว
อ่า ก็ยกถือ
อ่าแล้วก็ยกนะคะ ขึ้นรถแล้วก็ติดตั้งได้เลย เป็นคาร์ซีทรถเข็น
ค่ะ
ทู in วัน ในตัวเป็นแบรนด์แรกของโลกจากฮอลแลนด์
อืม โอ้อันนี้ดีอันนี้ดี
พวกเซเลบต่างประเทศใช้เยอะมากค่ะตัวนี้ปึ๊บ
มันง่ายนะอันนี้หนูว่า
มัน มันพาน้องได้
อืม
อ่า สะดวกสำหรับ baby คือเราไม่ต้องปลุกน้องเลย
ค่ะก็คือเขาหลับอยู่เราก็สามารถแบบ
ใช่ พาไปไหนมาไหนได้เลยไม่ต้องแบบ
ลงขึ้นรถก็ได้หรือว่าอุ้มไปไหนก็ได้อ่า
เอาออก ใช่ค่ะ อันนี้ก็ถือเป็นความสะดวกมากๆนะคะ
ค่ะ
ต่อมา
อ่าอีกแบบนึง
ใช่ อันนี้เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ชอบก็คือ
ค่ะ
พับเล็ก น้ำหนักเบา
อือหือ
ขึ้นเครื่องได้ แต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ไปไหนจ้ะ ก็
<laughs> จะไม่ได้ไปไหน
เน้น เน้นพกพาแบบว่าไม่ไม่ประหยัดเอ่อไม่เปลืองพื้นที่ในรถ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่แบบรถคันเล็กก็ตัวนี้เลย Babyzen Yoyo จากฝรั่งเศส
ค่ะ
เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ดีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรถเข็นได้อย่างเดียวถูกไหมไม่
ที่นิยม รถเข็นอย่างเดียว
two in one แบบอันนี้
ใช่
อ่าต่อไป
ต่อมาค่ะจะเป็นนูน่านะคะ
ค่ะ
เป็นแบรนด์จากเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
จ้ะสำหรับคนที่ชอบแบบรถเข็นคันใหญ่
อ่า
อ่าล้อใหญ่แบบเข็นลื่นความขรุขระก็เข็นลื่น
อ่า ค่ะ
ก็จะเป็นตัวนี้เลยปรับเอนนอนได้นั่งได้นะคะหรือปรับนอนก็คือนอนราบได้เลยนะคะ
ค่ะ
ถ้านั่งก็คือหลังเกือบตรง เก้าสิบ องศา
ค่ะ
อันนี้คุณพ่อคุณแม่จะหายากเพราะว่ารถเข็นที่เด็กจะนั่งหลังตรงได้อะจะไม่ค่อยมี
อือ ม
แล้วเด็กหกเดือนเขาชอบนั่งหลังตรง แล้วก็เอามือจับไปอย่างเงี้ยค่ะ ตามตามตามวัยเขา
ค่ะ
สายตาก็จะแบบใหญ่
เหมาะนะเพราะบ้านเราร้อน
<laughs> เนี่ยค่ะเราก็แบบคันใหญ่
<laughs> ค่ะ
นะคะ รับน้ำหนักได้ดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเลือกตามความชอบ
ค่ะอันนี้นั่งได้ถึงเมื่อไหร่
ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กิโล ถ้าเทียบก็คือ เจ็ดแปด ขวบ ซึ่งน่าจะเลิกนั่งแล้วใช่
โอ้ได้นาน ได้นาน
ใช่ค่ะ
โอ้รถเข็นก็เยอะมากเลยแล้วมีหมวดอื่นอีกไหมคะพี่
มีค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับอาบน้ำที่เราต้องเตรียมนะคะสำหรับน้อง
โอ้หาข้อมูลมาค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะคะ <laughs> แบบต้องมีแบบหลายอย่างมากๆเลย
ใช่
ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะคุณเกลจะเป็นหมวดอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นถ้าอย่างอ่างอาบน้ำก็มีอ่างเป่าลมมันจะได้นิ่มๆนะคะ น้องแบบเผื่อลื่นไหลหัวไม่กระแทกไม่เจ็บใช่
น่ารักอ่ะ
แล้วก็สามารถพกพาไปต่างจังหวัดได้ มันปล่อยลมได้ไม่เกะกะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะนั่งอาบก็ได้ถ้าโตมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ อื
แล้ว
มอันนี้คือจะเหมาะกับเด็กโตขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็คือ่เด็กเล็ก
ใช เบบีได้เลย มีตรงกลางด้วยกันไม่ให้น้องไหล
อ่า
อ่าเป็น Richell จากญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็เป็นพวกผ้าอาบน้ำต่างๆ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บางทีเขาก็จะเลิกใช้ฟองน้ำกันเพราะว่ามันสะสมเชื้อโรค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าเราใช้เป็นผ้ามันก็จะซักตากได้
ค่ะ
อ่า
หมายความว่า ฟองน้ำที่เราแบบเคยจุ่มๆน้ำแล้วก็มาบีบบีบบีบใช่ไหมคะเวลาอาบน้ำเราก็คือเปลี่ยนแบบใหม่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
คือถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถซักได้ตากได้
ใช่
อบได้คือความสะอาดเรามีแน่นอน
ใช่ค่ะ สะอาด ใช่
อ่าโอเค
เดี๋ยวนี้จะนิยมกันแล้วก็
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะเป็นผ้าเช็ดตัวใยไผ่อันนี้ก็คุยกับน้องเกด
ค่ะ มีใน list เหมือนกันนะอันนี้
อ่า
list มา
<laughs> อยากให้จับว่านุ่มเด้งมากๆเนี่ยค่ะ
<laughs> สวยอยากย้อนไปเป็นเด็กเลยอะ
เด้งเด้ง ใช่คุณพ่อแม่ใช้ได้เลยลูกค้าซื้อไปใช้ติดใจกันเยอะเป็นใยไผ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
<laughs> ค่ะ วันน่ารักสีสวยด้วย
ใช่ก็จะเป็น username
ค่ะ
ผ้าอ้งผ้าอ้อมมีหมดเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า น่าจะต้องอยู่ใน list แล้วแหละ
อยู่แน่นอนอันนี้ชอบมากใช่
ต้องของจำเป็น <laughs> ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันมุมนี้เลยเป็นโซนของเล่นเด็กค่ะ
ค่ะ
ช่วงวัยนะคะแรกเกิดนะคะ บางทีคุณพ่อคุณแม่อยากเสริมพัฒนาการและเพราะว่าน้องนอนอยู่เฉยๆ
ค่ะ อืม
เนาะเดี๋ยวมองแบบเพดานเปล่าๆเดี๋ยวก็กลัวว่าแบบมันจะสีขาวอย่างเดียว เราต้องหาของที่แบบของเล่นสีสดใสให้น้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีตัวนี้จะเป็น Play Gym นะคะ
ค่ะ
อ่าเวลาน้องนอนค่ะ ก็จะมีแบบโมบายอยู่ข้างบนในตัวเลย
อื
ก็ได้ฝึกแบบมองการมองเห็น
ม
แล้วก็บางทีเขาก็จะไขว่คว้า
ค่ะ ฝึกการเคลื่อนไหวเขาด้วย
ใช่ มือเขาก็จะแบบ
ค่ะ
ไขว่คว้าหาของเล่นอย่างเงี้ยค่ะพัฒนาการก็จะดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีหลากหลายเลยเป็นพวกหนังสือผ้านะคะ ตุ๊กตายางกัด
อ่า
ตามวัยของน้องๆแรกเกิดเลย แล้วก็ช่วงหกเดือนนะคะคือเป็นของเล่นแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็พอแบบน้องโตขึ้นนะคะ มันสามารถแปลงร่างเป็นหัดเดินได้คุ้มเลยตัวเนี้ยจ้ะสองตัวนี้
สงสัยอยากได้เตะใหญ่เลยเนาะตอนนี้ สงสัยอยากจะคาบกระโดดแบบคลอดออกมาแล้วหกเดือนเลยใช่ไหมลูก <chuckles> ไม่คลานเลยเดินเลยชอบ <chuckles>
ไม่คลานด้วยเดินเลย ใช่ค่ะแล้วก็นี่นะคะจะเป็น mobile ค่ะคุณเกลสามารถเอาไปติดเตียงได้หรือว่าวางในห้องตัวนี้จะมีโปรเจคเตอร์ในตัวนะคะ
ค่ะ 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 อ๋อ
จะมีแสงไฟสวยมากๆ เหมือนนอนดูดาวในห้องเราปิดไฟ
อ๋อค่ะค่ะ
มีเสียงเพลงกล่อมน้องนะคะ
น่ารัก่
ใช วันมีค่ะ
ค่ะ
เย้ตอนนี้เราอยู่ที่หมวดให้นมค่ะคุณเกล
ค่ะ
อุปกรณ์ที่คุณแม่ต้องมีเลยก็คือเครื่องปั๊มนมนะคะ
ค่ะ อือหือ
อ่าแบรนด์ต่างๆเรามีครบเลย
ค่ะ คือมีหลายแบบมากอันนี้คือศึกษามาเหมือนกัน
จ้ะ
คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอะต้องลอง
อ่า
เพราะว่าเราอะจะไม่รู้เลยว่าอันไหนที่เหมาะกับเต้าของเรา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็จริงอยู่ค่ะเพราะว่าอย่างเพื่อนอย่างคนใกล้ตัวเงี้ยบางคนมีสี่เครื่อง
ค่ะ ใช่ใช่เพื่อนบอกว่าอันเนี้ยเหมาะกับตอนที่แบบเหมือนแบบกำลังคัดๆเลยนะแต่ถ้าอยากจะให้เกลี้ยงเต้าเนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออใช่ ใช่ คุณแม่ของเราอย่างต่ำสองค่ะสองเครื่อง
ใช่ ใช่
ก็ตัวนี้อย่างตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็นิยมเพราะก็เป็นสองมอเตอร์
ค่ะ ค่ะ
นะคะแยกอิสระซ้ายขวาเผื่อแบบเอ้ยข้างซ้ายหัวนมเจ็บกว่าข้างขวาตอนนี้ลูกกัดเป็นแผล
อ่าฮะ
เบากดให้ปั๊มเบากว่าข้างอีกข้างหนึ่งได้เพราะมอเตอร์มันแยกอย่างเงี้ยค่ะอ่าก็จะสะดวกมากๆนะคะแล้วก็ระบบดิจิตอล
อ่า ค่ะ
ดูดแรงดูดดีเกลี้ยงเต้า อืมเครื่องปั๊มนมมีหลากหลายยี่ห้อเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเกรดโรงพยาบาลก็มี
ค่ะ
นะคะ แล้วก็พอมีเครื่องปั๊มแล้วก็ต้องมีตู้อบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตู้อบ ยู วี อืม เอาไว้ฆ่าเชื้อขวดนมต่างๆนะคะ
อือหือ
ก็จะสะดวกกว่า บางทีคุณแม่มีคำถามว่าต่างกับเครื่องนึ่งขวดนมไอน้ำยังไงที่อบแห้ง
อา
ใช่ คืออย่างเครื่องนี้ค่ะสมมติคุณแม่จู่ๆอยากจะเอามือถือมาฆ่าเชื้อ
ค่ะ ก็ฆ่าได้
ใช่เพราะว่า
ก็คือสามารถฆ่าเชื้อได้ทุกอย่าง
ใช
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นขวดนมเป็นแบบยากัดของลูกหรืออะไรที่เป็นแบบจิปาถะอันเล็กๆที่สามารถใส่เข้าไปในเครื่องนี้ได้ก็คือสามารถฆ่าได้หมดเลย
่ ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ พอลูกเลิกใช้เราเอาไปฆ่าเชื้อแปรงแต่งหน้ากุญแจ
ค่ะ
อะไรได้หมดเลยใช่
ได้หมดเลย ค่ะ
ตัวนี้ก็เดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่มักจะซื้อเป็นตู้อบ ยู วี เก่ากว่าค่ะ
ได้ค่ะ
อืม ก็ต่อมาจะเป็นขวดนมค่ะ
จ้า
ขวดนมมีหลากหลายอย่างอันนี้
ใช่ อันนี้คือแบบว่า <chuckles> เป็นสิ่งที่แบบนั่ง search อินเทอร์เน็ตแล้วบอกว่า เอ๊ะแล้วฉันจะต้องใช้แบบไหนดีอันนี้กด
จะจะใช้ดีไซน์ไหนดี
ลดอะไรนะลดกรดยูริกอันนี้เหมือนเออเหมือนนมแม่
ใช่ดูค่ะ
เหมือนเต้านมแม่
นี่
อย่างเงี้ย
บางทีแบบคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อให้แทนก็เหมือนแบบเต้าแม่เลย
ค่ะ
อันนี้เป็นขวดนมดีไซน์จากอเมริกานาโนเบเบ้
ค่ะ ค่ะ
เขาทำมาเพื่อคนที่ให้นมแม่โดยเฉพาะ
ค่ะ
เพราะเขามองเห็นว่าคุณแม่ที่ให้นมแม่เหนื่อย
ค่ะ
ปั๊มนม เสร็จแล้วก็ freeze
ค่ะ
ละลายป้อน
กว่าจะ
ใช
โอ้มีห่ลายขั้นตอน
เขาก็เลยแบบทำอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทำเป็นขวดแบบนี้ คุณแม่สามารถนะคะ เอากรวยนะคะ กรวยปั๊มจ้ะ
ปั๊มปั๊มปุ๊บใส่เข้าไปได้เลยแล้วก็ลูกหม่ำได้เลย
ใช่ หม่ำได้เลยแล้วก็ถ้ายังไม่หม่ำเก็บเข้าตู้เย็นไว้ก่อน
อืม ทั้งอันนี้ได้เลย
ใช่จ้ะ เพราะว่าตัวฝาค่ะเขาทำมาให้เป็นแบนๆ แล้วมันซ้อนๆๆๆประหยัดพื้นที่
ค่ะ อ่า
ในการเข้าตู้เย็น เสร็จแล้วพอน้องอยากทานค่ะ
ค่ะ
ก็เอามาอุ่น เขาก็จะมีโบว์แบบนี้ค่ะ เราก็แค่ใส่น้ำ แล้วก็แกว่ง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 มันจะละลายและทำให้เป็นอุณหภูมิห้องได้เร็วกว่าขวดนมธรรมดา เพราะว่าเขาออกแบบมาให้นมอะค่ะมันกลายเป็นฟิล์มบางๆ
อื ม ค่ะ
เหมือนพื้นที่ที่มันสัมผัสอุณหภูมิห้องอะมันเยอะกว่าขวดนมที่แคบ
ค่ะ อืม
เลยทำให้นมเย็นกลายเป็นนมอุณหภูมิปกติได้เร็วกว่าขวดนมทั่วไป
ค่ะ
ขายดีมากๆที่อเมริกาค่ะตัวนี้อ่า
ค่ะ น่าสนใจน่าสนใจ
ใช่จุกนุ่มนิ่มด้วย
อื
<laughs> เหมือนนมแม่สุดๆ
ม
ก็เราก็มีหลากหลายค่ะหลายแบรนด์เลย
ค่ะ โอ้ยเยอะจริง
ใช่ อยากได้ดีไซน์ไหนมีหมดเลยอย่างนี้ด็อกเตอร์เบต้านี่ก็น่ารักอืม
ๆค่ะ อันนี้ก็มีอ๋ออันนี้น่ารักเห็นอยู่
ลายเขาก็จะเยอะมากค่ะ เป็นสิบสิบลาย อืม เลือกได้เลย
คิ้วคิ้ว
ใช่ค่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับให้นมค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปน่าจะเป็นเตียงนอนเด็กค่ะ
ได้ ได้ค่ะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องนอนค่ะคุณเกลก็จะมีเตียงนอนเด็กมีหลายแบบเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะคะ ลูกค้าจะนิยมเป็นเตียงแบบ bedside crib แบบนี้
ค่ะ
คือไปเข้าเตียงคุณแม่ข้างๆได้เลย
อืมปรับระดับความสูงได้
ใช่ให้เท่ากับเตียงเรา
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิด แล้วพอน้องโตขึ้นค่ะ เริ่มนั่งหรือปีนได้ มันจะเริ่มไม่ปลอดภัยเพราะมันเตี้ย
ค่ะ
เราก็ปรับระดับให้เตียงมันยืดขึ้นนะคะ กลายเป็น playpen นี่คือตัวเดียวกัน
อ่าก็คือยืดลงมาข้างล่างได้อีก่
ใช น้องก็จะแบบยืนในเตียงนี้ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีมุ้งนะคะ
ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็จะป้องกันเวลาที่แบบเราไม่ควรนอนร่วมกับน้องข้างๆ เพราะว่าเผื่อแบบเหนื่อยมากๆนอนทับลูก <laughs> ใช่ ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวออกไปก็จะปลอดภัยกว่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่นี่ก็จะมีหลากหลายแบบนะคะเตียงไม้ใช่
หลายอย่างเหมือนกันนี้ก็มีนี่ก็มี
นี่ก็จะเป็นเปลไกว
เป็นเตียงไม้
ใช่ค่ะเตียงไม้แล้วก็บางท่านถามว่าแบบเวลาเลี้ยงน้องตอนกลางวันเลี้ยงในไหน
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่บางทีเขาก็จะซื้อคอกอะค่ะ ไปเตรียมไว้ใช่
จับลงไปเลย <laughs> ค่ะ
อย่างอย่างตัวเนี้ยค่ะ ตัวนี้เป็นคอกไอฟาร์มนะคะของเกาหลี
ค่ะ
สมมติเวลาเราเลี้ยงตอนกลางวันเราก็เอาเบาะเบาะนอนแบบนี้ค่ะ
อือหือ
อ่าปูนอน มันก็จะเพิ่มความนิ่ม
ค่ะ
แล้วพอน้องแบบเริ่มคลานได้ก็ใช้ตัวนี้ค่ะ อยู่ในคอกปลอดภัยอ่าตัวนี้จะเป็นเบาะแอรี่ค่ะ เบาะหายใจได้
ค่ะ
เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดู คือส่วนใหญ่เบาะฟองน้ำจะล้างไม่ได้ค่ะแต่ตัวนี้เป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ทำให้เราฉีดล้างได้ถ้าน้องแบบเผลออาเจียน
เนี่ยให้เขาดูอย่างนี้เลยเป็นแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ เผลออาเจียนนะคะ ฉีดล้างแล้วก็ตากแดดได้เลย สะดวกมากๆ ตัวนี้ค่อนข้างนิยมค่ะ ช่วงนี้เป็นเบาะหายใจได้ของแอรี่ แล้วก็อีกหนึ่งแบบนะคะ จะเป็นเบาะกันกรดไหลย้อน
ค่ะ
ของเกาหลี เผื่อเวลาน้องนอนตอนกลางวันค่ะ นอนเล่น อ่าก็เอาน้องนอนเผื่อแบบบางทีคุณเกลให้นมน้องเสร็จแล้วยังไม่มีเวลาแบบอุ้มเลอ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอามาวางก่อนน้องจะได้ไม่ออกออกมา
อ่าได้เลย
ใช่
รู้สึกอยากกลับไปเป็นเด็กเลยอะ
<laughs> ของเล่นเยอะเดี๋ยวนี้เด็ก
ใช่ใช่ของเล่นเยอะมากๆเพราะตอนเราก็แบบเหมือนยังไม่ได้มีความสะดวกสบายขนาดนี้พอสมมติว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าถ้าเรามีลูกเราก็อยากให้เขาแบบนี่เลยค่ะจัดเต็ม
ๆจัดเต็มค่ะ
ค่ะ
ต่อมานะคะอันนี้เราเก็บตกกันนิดหน่อยเผื่อว่าประมาณหกเดือนเราจะเริ่มป้อนอาหารน้องนะคะ
ค่ะ ได้เลย ค่ะ
ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะคะ ถ้วยฝึกดูดนะคะ
อือหือ
จากญี่ปุ่นต่างๆอ่า
ค่ะ
มีครบเลย แล้วก็พวกอุปกรณ์จานชามช้อน เครื่องปั่นอาหาร
เยอะมากจริงๆมีกระทั่ง
<laughs> ตะเกียบ <laughs> ตะเกียบฝึกคีบ
ชอบ
ใช่ค่ะ
มีช้อนส้อมคือมีทุกอย่างเลย
ใช่ ก็จะเป็นอุปกรณ์ทานอาหารประมาณหกเดือนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเริ่มทานอาหารกัน
ก็จะเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ คุณแม่ก็จะตื่นเต้นกับมื้อแรกของน้อง
เนาะ ในการทำกับข้าวให้ลูก
ใช่ ใช่
ค่ะจะบอกว่ามาที่ร้าน Punnita นะคะได้ครบตั้งแต่หมวดแรกยันหมวดสุดท้ายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบหมวดเดินทางยันหมวดอื่นๆทุกอย่างคือมี
ค่ะ
everything ตั้งแต่เด็กแรกเกิดยันแบบเขาโตถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือมาที่เดียวครบจบคุณแม่ไม่เหนื่อยค่ะ
จบในร้านเดียวเลยจ้ะยังไงก็มากันเยอะๆเพราะว่ามีของเยอะแล้วก็มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกด้วยค่ะ
ค่ะ ฝากร้านเราไว้ด้วยนะคะ ร้าน Punnita ค่ะ